ช่อเดียวกันเลยครับช่อเดียวกัน ต้องบอกโยมก่อนว่าเมื่อคืนนี้เราถูกร้องเรียนนะครับเราถูกร้องเรียน แล้ววันนี้เป็นวันอะไรท่านทราบกันดีอยู่แล้ว เราจะไม่ให้กระทบกระทั่งกันนะครับ
มาพี่สุข
บ้านวัดโรงเรียนเราจะไม่ให้กระทบกระทั่งกันแต่
นี่สสแม่
พี่อุ๋งอิงให้น้องกอด
เมื่อมีการกระทบกระทั่งกัน
ดู
แน่
แล้ว
อยู่คิดถึง
ให้
คร
คนที่น่าเห็
น้องกอดแน่
ับ
นใจมากที่สุดเลย2 วันแล้ว
ครับ
เราก็ได้ลูก
คือพี่ๆมูลที่กู้ภัยปลวกแดงนะครับท่านไม่ดูรู้เรื่องอะไรเลยนะครับ
แม่มาอธิษฐานอยู่เดี๋ยวถ้าแม่สำเร็จเป็นล้านเนี่ยแม่จะ ส่งให้ทำให้
มาช่วยงานวัดแต่
ครับ
พี่ๆน้องๆมูลที่กู้ภัยปลวกแดงเนี่ย
ครับ
ไม่คิดว่าจะได้
ถูก ตลอดเวลา
เข้าถึงเขานะ
ครับ
นะครับก็ขอให้
ดีใจหลายร้องไห้
โอ
พี่ๆ
เลยคุณแม่
้คนเป็นแบบ
มูลที่กู้ภัยปลวกแดงของเรา
ไม่คิดเลยว่าแม่จะได้เข้า
ทำงานอย่างใจหนัก
ครับ
แม่มาตั้งแต่ 4 โมง
แน่นนะ เราทำงานบุญด้วยกัน
ครับ
เพราะว่าเราจะดำเนินการ
แล้วเมื่อกี้บอกแม่จะไปหาที่หลังเวทีเขาบอกไม่ต้องไปอยู่ตรงนี้แหละ
เยอะแยะมากมายนะครับทางด้านจิตอาสา
ครับ
เอาเก้าอี้เถอะ พี่อะไรพี่หมอน
ครับ
นี่
แม่ได้ขนมได้ยังมาฝากเยอะแยะเลยครับ
ก็ผ่านมาตรงนี้ มา แม่เพิ่งเห็นคลิปหรือเปล่าเห็นที่เฟซบุ๊กอ่ะ
ครับ
เขาว่าวันนี้มาที่นี่
ครับ
ไป ตอนแรกแม่ดูยังไม่เห็นใช่ไหม
ครับ
แล้วก็ บอกอุ๋งอิงเอ้ยมาแถวนี้แม่จะต้องไป
ครับ
มาจริงๆนี่แม่จองแล้วนะ
ครับ ครับ
19 กุมภาระยองวัดชากหมาชากอะไรนะชากกระบอกเหรอ
ครับ
ค่ายอ่ะวันที่19แม่ดูจากไอ้สีฟ้า
ครับ
แต่เนาะนะสิ่งมหัศจรรย์
ครับ
นี่ใครกับแม่กับพี่เขาหน่อยสิ
ครับสวัสดีครับ
ขายเหนื่อย
ขอบคุณครับ
ไม่มีใครเชื่อหรอกนะ วิดีโอแม่ไปด้วยเหรอนะ
ครับ ครับ ครับ
เห็นน้องลงเลยชื่นใจ
ครับ
อย่าเอารูปแม่ไปลงด้วย ตัดออกไปหน่อยนะ นี่ไง
ครับก็สำหรับคณะกรรมการนั้นที่อยู่ประจำจุดพร้อมไทยให้เตรียมความพร้อมไว้ฟังสัญญาณสัญญาณ
แม่มือชัดๆ
ที่กระผมจะได้ บอกและสัญญาณอีกครั้งหนึ่งนะครับขอให้ท่านเตรียมพร้อมไว้นะครับที่ของไทย
อืม เพื่อนก็ บอกก็คือ นี่แหละ น่ารักครับขอบคุณ
วันนี้ต้องขอโทษโยมทุกท่าน เดี๋ยวบอกว่าอาตมาเอาผ้าคลุมไหล่ เอาผ้าคลุมไหล่เข้าในเขตเสมาต้องขอโทษด้วยโยมนะ เมื่อเช้านี้ไป เข้าอู่มา ไปโรงพยาบาล เข้าอู่เพราะอากาศยังหนาวยังร้อนอยู่นะ ยังหนาวอยู่ถ้าเอาผ้าออกจะหนาวนั้นแจ้งให้โยมทราบก่อนอย่าได้ไปเปลี่ยนทิศทางเพราะว่ามันมีข้อห้ามและข้อบัญญัติอยู่
เดี๋ยวน้องเซ็นแล้วเดี๋ยวก็ทายแป๊บนึงครับอันนี้
ให้ถูกต้องตาม
ได้บ่ล่ะ
หลักของพระธรรมวินัย
ได้บ่ล่ะครับ
นะ
เออท้ายนี่
โยมก็จะว่าอาตมานะเพราะว่า วันนี้ก็เพิ่งออกมาจากเย็นนี่แหละ
สวัสดีครับ
เพราะหนาวทั้งวันเลยสัญญาก็ยังไม่อยู่ เดี๋ยว
นี่มาถ่ายใกล้ๆน้องนี่ครับ
ท่านเจ้าภาพท่านก็คงจะต้องเข้าแล้ว
มาถ่ายนี่ก็ได้ครับนี่
หลังจากที่นาที ท่านเจ้าภาพนะ พี่ๆมูลที่กู้ภัยแดงทุกท่านนะครับทำงานอย่างหนักแน่นนะพวกเราหนักแน่น เพราะพวกเราหนักแน่นกันมาตลอดนะครับ ทางคณะกรรมการไวยาวัจกรก็จำท่านอยู่
เอาเดี๋ยวมาลุ้นกันครับคืนนี้นะครับที่วัดสะพานสี่นะครับ ตอนนี้ก็เป็น
คนอื่น100 ปี
วันสุดท้ายครับ
จะได้
ก่อนกลับอีสาน
เราจะไม่
นอนหลับบ่
ง่ายๆเหมือนกับท้องฟ้า
หลับสุดทาง
ศาลาการประเรียนนะครับ
พ่อก็หลับสุดทางคือกัน
ที่นี้ของ ท่านนะครับ
ค่อยขับฮอดใส่เฮ้ยว่ากันนะ
มีสายโย ของเท ของท่านกำนันเท
อยู่เทิงมอเตอร์เวย์
เตยจนว่านี่ได้พ่อ
สุขใจ
ฮะ
เตยจนว่าละตื่นขึ้นเลย
ท่านกำนันเท สุขใจ พร้อมครอบครัว
ได้ครับ
ท่านกำนันเท
ครับ
เวลามา
ตีหนึ่งว่าแม่นบอกเห็นพ่อโจอยู่
สุขใจนะครับ ให้รถเท
2 ทุ่มหอดตีหนึ่ง
เมื่อวานนี้รถเท50 ตังค์นะครับ50
2 ทุ่มหอดตีหนึ่งบ่แม่นติ เขาให้หอดตีหนึ่ง
ประมาณ 30 ถึง
ครับ
5 ตังค์นะครับ เพราะว่าที่วัดท่าสารารามก็มี ถุงขยะเท
มีทาง
ครับขณะนี้เจ้าหน้าที่นั้น ได้ ผูกสายโยง นะครับ ที่จะให้ ทีนั้นยกช่อฟ้า ช่อที่สามด้านหน้า
มันย้อนแสงมันหันหน้าเข้าเวทีแม่นครับ สวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านนั้นตั้งจิตเป็นสมาธิ ร่วมอนุโมทนากุศลพร้อมกัน นะครับกล่าวอนุโมทนากุศลไปเรื่อยๆจนที่เจ้าหน้าที่นั้นประดิษฐานช่อฟ้าอุโบสถด้านหน้าเสร็จเรียบร้อยเราก็จะยกช่อที่สี่อีกหนึ่งเจ้าภาพ จากในขณะนี้ช่อฟ้าช่อที่สามประดิษฐานณหน้าอุโบสถ กำลังขึ้นแล้ว ขอกราบอาราธนาพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ได้ ใจยันโตและเจ้าหน้าที่รั่นของไข่ที่พร้อมเพรียง ขอกราบอาราธนาครับ
เสื้อเบิดแล้วครับ
สั่งในเพจได้นะคะ ในเพจมีอยู่
ตึ้ม
ที่
เนี่ย บรรยากาศ เออเดี๋ยวเอาก่อนพี่น้อง มีคลิปไหมครับ เออเดี๋ยว เมื่อกี้มาจังซี่ล่ะ
คือหยัง
เอาบ่แม่น
คือหยังบอสโจเฮ็ดอิหยัง
เอากลับบ่ โอเคครับ คลิปนี้ฝากพี่น้องสำนีอยู่ดีมีแฮงสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยทุกคนครับ